ดอกวิสิปานะคะ ชื่อเขาค่ะ แต่ถ้ามันมีหลายดอกหลายสีอย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่าวิสิโปนะคะ มาแล้ว สวยตะมุตะมิค่ะ ฮัลโหล
Tjena, tjena.
ชนะชนะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณแรมโบ้เอาดินมาให้ปลูกพืชผักจ้ะ ใจดีใจดี เพราะว่าเป็นดินเพาะปลูกนะคะ อันนี้ เป็นดินเพาะปลูกจ้ะ ตอนที่อยู่ในป่ากระเทียม คลิปก่อนนู้นนะคะ แกเรียกมา แกบอกว่าจะให้เอาดินวางไว้ตรงไหน <laughs> โอ้ Tack så mycket, jättesnäll, min älskling. <laughs> ขอบคุณมากค่ะที่รัก ใจดีจังเลย แกบอกว่า alltid ก็คือตลอดเวลา
Vad?
Vill du ha hjälp?
Nej. <laughs> Ja. Jag vill hjälpa lite.
ถามว่าคุณจะให้ช่วยไหม หมดพอดีจ้ะ <sighs> ราชรถมาเกย ราชรถมาเกย Tusen tack, älskling.
Oj, oj.
อ่ะ
Oj.
<laughs>
Kan köra igen.
แกบอกว่าดีจะได้ไม่หนักรถ เพราะว่าต้องเอา
Smidigt backa och sen bak.
ต้องเอาออกจากรถ แกบอก smidigt backa แกบอกว่าถอยหลังง่าย ฮะ Hej då, älskling, อย่าเข้ามา <laughs> Hej då, hej då, hej då เด้อ เอารถไปจอดจ้ะ <laughs> เปิดเพลงดัง แสงแดดเริ่มมาแล้วจ้ะพี่น้อง แสงแดดเริ่มมาแล้ว เราไปดูดอกไม้กันก่อนที่จะปิดคลิปเนาะ เพราะว่าอากาศปิดมาหลายวันจ้ะ ฝนตกจ้ะพี่น้อง โอ้ย ดูค่ะ นี่เลยดอกวิสิปาจ้าใต้ต้นลูกพุนนะพี่น้องจ๋า อยากจะบอกว่าสวนเปี่ยมสุขแล้วก็สวนสร้างสุขนะคะ มาเต็มเลยค่ะ แต่ว่า เขาก็ไม่ได้บานทั้งหมดแบบนี้นะ มันยังมีใต้เงาของต้นไม้ไงคะ อันนี้เขาอยู่ในสวน จากดินว่างๆเขาขึ้นมายังไงพี่น้องดู หูหู เสียงน้ำซัดซ่าน อยู่ที่สวนเปี่ยมสุขจ้ะ วิถีชีวิตคนสวนพี่น้อง <laughs> วันๆก็วนๆอยู่แต่ในรั้วในสวนนี่แหละจ้ะ วิถีชีวิตแม่บ้าน โอ้ สวยไหมสวยไหม ดอกวิสิปานะคะ ชื่อเขาค่ะ แต่ถ้ามันมีหลายดอกหลายสีอย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่าวิสิโปนะคะ ทั้งภาษาเขียนแล้วก็ภาษาพูดด้วยนะพี่น้อง เสียงนกจ้ะ จ้าพี่น้องจ๋ามารับความสดชื่นไปพร้อมๆกันนะคะ ดารารัตน์หรือว่าโพสลินยาของเรา ยังไม่ร่วงโรยไปไหนเลยค่ะ เพราะว่า ดอกไม้ใน เทศกาลกินไข่หรือว่าวันอีสเตอร์นะคะ ก็ผ่านมาหลายวันค่ะ พวกเขาก็ยังบาน นี่จ้ะ ไฮยาซิน
Mm. Havhyacint. Den är jättefin.
มาแล้ว สวยตะมุตะมิค่ะ แล้วก็แอบมีวิสิปา แทรกอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
Mm. Massa vetsinnor där.
ย่า <laughs> สดชื่นสดชื่นจ้ะ ไฮยาซีนนะคะ จ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ รับเอาความสดชื่นไปนะจ๊ะ ดอกไม้กำลังเบ่งบานค่ะรั้วสวนใกล้จะลงมือเต็มที่แล้วค่ะ กำลังใจดีๆจากพ่อบ้านค่ะ วันนี้ก็ ซื้อ ดินในการเพาะปลูกมาให้เพิ่มอีกจ้ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ค่ะช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะเที่ยวให้สนุกค่ะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองคุณพระปกป้องให้ปลอดโรคปลอดภัยทุกๆท่านจ้ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า